ครับสวัสดีพี่น้องเสรีภาพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะพบศิษยาภิบาล และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราก็จะ มาศึกษาพระคำของพระเจ้า นะแทนมานา เพราะเราจะเปลี่ยนจากมานาเป็นพบศิษยาภิบาลแทน และจะใช้พระธรรมยอห์น นะครับไล่ไปเรื่อยๆ ในเช้าวันศุกร์นะครับที่ 1 เดือนมกราคมปี 2021 เราเชื่อว่าปีนี้จะมีหลายสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้น กับพวกเรา นะในครอบครัวและในคริสตจักรเสรีภาพ เอเมนนะครับ วันนี้ ในยอห์นบทที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 18 แม้ว่าเราจะขอหนุนใจให้เราอ่านแม้ว่าเราจะไม่สามารถเข้าใจทุกอย่างทุกเรื่องทุกตอนทุกข้อได้ แต่อย่างน้อยที่สุดเรามีเวลาอยู่กับพระเจ้า แล้วผมจะเพียงจะนำบางข้อเข้ามา เน้นเพื่อย่อยเพื่อสอนพวกเราให้คิดร่วมกัน วันนี้เนี่ย ผมจะให้เราคิดเน้นในข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 13 โดยตั้งหัวข้อว่า ผู้ที่ต้อนรับเชื่อพระเยซู นะ ในข้อที่ 11 บอกว่าพระองค์เสด็จเข้ามาในบ้านเมืองของพระองค์ ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ได้ต้อนรับพระองค์แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ เราเห็นว่าเมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ นะพระองค์ประกาศสั่งสอนประชาชน แต่ว่า มีทั้งการที่ ปฏิเสธพระองค์และมีคนที่ต้อนรับเชื่อพระเยซู หนุนใจพวกเรานะครับเวลาเราออกไปประกาศไม่ใช่ทุกคนจะตอบสนองที่ดี แต่ พระคัมภีร์พูดถึงว่าคนที่ต้อนรับพระองค์จะได้รับอะไรบ้าง เราได้เห็นที่นี้นี้ทั้งหมด2ประการด้วยกัน ผู้ที่ ต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าประการที่1นะครับ เขาเองจะได้ฐานะใหม่ นะอยู่ในข้อที่12นะในข้อที่12บอกกับพวกเราว่า พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า ในพระคัมภีร์แปล นะภาษาอังกฤษว่าสิทธิอำนาจ ที่จะเป็นบุตร พระเจ้าให้เราไม่เพียงแต่มีฐานะในตำแหน่งที่เป็นบุตรของพระเจ้าเท่านั้น แต่พระองค์จะประทานสิทธิอำนาจให้กับพวกเราในฐานะที่เป็นบุตรที่จะใช้ อำนาจ ของพระบิดาด้วยซึ่งเราเองอาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้เพิ่มเติมว่าเราจะใช้สิทธิอำนาจนั้นอย่างไรในการกล่าวอนุญาตกล่าวผูกมัด นะครับหรือผ่านทางคำอธิษฐานของพวกเรานั่นเอง พี่น้องครับ เราเป็น บุตรของพระเจ้านะครับ เมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ย เรามีสิทธิมีอำนาจในฐานะที่เป็นบุตรไม่ใช่เป็นเพียงแต่บุตรที่เป็นเพียงแต่ตำแหน่งเฉยๆหรือฐานะเฉยๆเช่นเดียวกันเหมือนเวลาเราไปสมัครงานที่ใดเขามอบตำแหน่งให้กับพวกเราให้เป็นผู้จัดการ พร้อมกับ มอบอำนาจให้กับพวกเราในการสามารถสั่งการ มีอำนาจเหนือพนักงานกี่คนและมีอำนาจในการที่จะตัดสินใจเรื่องใดบ้างเช่นเดียวกัน เมื่อเราเองเชื่อในพระเยซูนะครับ เราได้รับสิทธิ ฐานะที่จะเป็นบุตรเนี่ยของพระเจ้า ที่จะใช้สิทธิอำนาจของพระองค์โดยผ่านทางคำอธิษฐานนะครับของเรา ประการที่สองครับ เรามีชีวิตใหม่ นะครับอยู่ในข้อที่13ซึ่งในฐานะนั้นนะในฐานะบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้า ผู้เขียนได้บอกกับพวกเราว่าการเกิดเนี่ยมีอยู่สอง ลักษณะหนึ่งการเกิดโดยธรรมชาติคือตามเนื้อหนังคือโดยจากพ่อแม่นะครับในพระคัมภีร์ใช้คำว่าเลือด เนื้อหรือกามหรือความต้องการความประสงค์ของมนุษย์ ก็คือโดยวิธีทางธรรมชาติ โดยผ่านทางคุณพ่อและคุณแม่ของพวกเรา ที่เราเกิดมา โดยวิธีทางธรรมชาตินั้นให้มนุษย์ทุกคนที่เกิดมา นั้นเราอยู่ภายใต้อำนาจของบาป นะครับเพราะพ่อแม่ของเรา ทำไมครับ เป็นคนบาปเพราะเราเกิดมาจึงรับถ่ายทอดธรรมชาติบาปมา แต่ว่าการเกิดอันที่สองนี้เนี่ยที่พระคัมภีร์พูดถึงแต่เกิดจากพระเจ้า พระคัมภีร์พูดถึงการบังเกิดใหม่ การบังเกิด ฝ่ายวิญญาณจิตภายในไม่ใช่ฝ่ายร่างกายนะครับ เหมือนอย่างถ้าเราอยากจะทราบ เราอ่านยอห์นบทที่3นะครับข้อที่3บอกว่า ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้บังเกิดใหม่ท่านทั้งหลายจะ ทำไมครับเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ผู้ที่เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังผู้ที่เกิดจากวิญญาณก็เป็นวิญญาณ เพราะการเกิดใหม่นี้ไม่ใช่เป็นการเกิดทางด้านฝ่ายร่างกายทางธรรมชาติจากพ่อแม่แต่เกิดฝ่ายวิญญาณจิต โดยเกิดจากพระเจ้า เรามีชีวิตไม่เพียงแต่ฝ่ายกายร่างกายที่เราเห็น เรามีจิตใจภายในและมีวิญญาณลึกๆแต่มนุษย์ทำบาป วิญญาณจิตของมนุษย์ตาย แต่เมื่อเรามารับเชื่อพระเยซูพระองค์ตายไถ่โทษแทนบาปของพวกเรา จ่ายค่าปรับโทษบาป ถ้าเรารับเชื่อพระเยซู พระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราและพระวิญญาณนั้นเองเข้ามาบังเกิดใหม่หรือทำให้วิญญาณจิตของเราที่ตายแล้ว เป็นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง พี่น้องเรามีชีวิตวิญญาณจิตภายใน ของเราที่เกิดแต่ไม่ได้เกิดจากธรรมพ่อแม่ที่จะทำให้มีธรรมชาติบาป ติดตัวเราแต่เราเกิดใหม่จากพระเจ้าเรามีธรรมชาติของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรไม่ยาก เราดูว่าชีวิตของคนนั้น นะครับ มีคุณลักษณะชีวิตที่เหมือนพระเจ้านะครับ หรือไม่ เพราะฉะนั้น พี่น้องในที่นี้นั้น เมื่อเราต้อนรับพระเยซูเราจะมีสองสิ่ง ประการที่หนึ่งเรามีฐานะใหม่คือฐานะที่เป็นสิทธิ ที่จะเป็นบุตรของพระเจ้าเราภาคภูมิใจพี่น้อง เรา ไม่ใช่เป็นบุตรของมาร นะแต่เราเป็นบุตรของเป็นพระราชบุตร ของพระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ นะ ประการที่สองเรา มีชีวิตใหม่ที่เกิดจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตใหม่นั้นเรากำลังถูกสร้างใหม่มีชีวิตที่เหมือนพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวันทุกๆวันถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ขึ้นทุกๆวัน นะครับให้เหมือนพระองค์ นะ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนลืมเพิ่มเติมนิดหนึ่งพระเจ้าใช้ ในการเปลี่ยนแปลงสร้างใหม่เราโดยการผ่านทางพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ทำไมคริสเตียนต้องอ่านพระคัมภีร์ เพื่อเราจะได้ พระคำนั้นทำให้การเปลี่ยนการสร้าง นะให้เกิดใหม่ ในชีวิตของพวกเราขอพระเจ้าอวยพรพวกเราชาวเสรีภาพทุกคนที่ชีวิตใหม่ของเราจะเติบโตขึ้นทุกๆวัน ผ่านทางการอ่านศึกษาเรียนรู้และนำพระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติ นะครับ